อ่ะพูดถึงงานวันนี้หน่อยครับมาร่วมเดินแบบใช่ไหมสนุกไหมชอบยังไงบ้างชอบอะไรบ้าง
ก็ตื่นเต้นครับจริงๆผมชอบ คนที่นั่งอยู่ นั่งเซอร์ไพรส์แล้วก็เดินตอนสุดท้ายที่เป็นวงกลม
อ๋อ
ใช่คือถ้าเกิดมองมันผ่านไม่ตั้งใจดูจะเห็นว่าเอ้ยเป็นพ็อปหรือเปล่าแต่ว่าสุดท้ายแล้วออกมาเดินก็คือแปลกใหม่
ผมชอบเพลงแล้วกันครับ ตอนที่เดิน นักร้องแล้วก็มีแคนแล้วก็มีเครื่องดนตรีต่างๆ ที่เป็นเครื่องดนตรีพื้นบ้านนะครับผมว่าเอามาแบบ blend กันได้แบบดีลงตัวมากครับ แล้วก็บวกกับชุด มันเข้ากันมากครับ
ชุดที่ใส่วันนี้เราแบบเราชอบไหมมันสไตล์เราไหม
ก็
ก็เป็นอีกหนึ่งสไตล์แล้วกันครับเป็นอีกหนึ่งสไตล์ได้ลองก็ชอบมีความมีตัวนี้ด้วยจะให้
ผมว่า
mood ถ้าเป็นวัยรุ่นสมัยก่อนก็จะมีความเขาเรียกอะไรนะจตุคามนิดหน่อย
ความรามเทพแต่วันนี้เขาบอกว่า
ค่ะ
ได้รับแรงบันดาลใจมาจากทิเบต ใช่ครับ
เออ
ใช่ทีมก็จะเป็นแนวๆนั้นซึ่งแปลกใหม่อีกเช่นเคยครับ
ถือเป็นงาน fashion week งานแรกของเราไหมคะหรือว่าเคยเดินมาแล้วก่อนหน้านี้
ตัวผมมีเคยเดินมาอยู่บ้างครับใช่กับแบรนด์อื่น
ก็เลยสบายเลยวันนี้ก็เลยเดินแบบชิลเลยใช่ไหมคะ
สบายชิลเลยแบบ
ๆยัง
สุด
ขนลุกเลยครับตื่นเต้นมันก็ยังตื่นเต้นอยู่ทุกครั้งแหละใช่ครับ
อ่า
มันเพลงมันเป็น way ของคุณเลยป่ะเพลงในโชว์อะ
ตื่นเต้นอ่ะหัวจะดับไปหน่อย
เอาเดาเหรอ
โฟกัสโฟกัส
อ่ะเป็นไงฮะ
เพลงแนวผมเหรอครับโอ้โหเกือบจะฟ้อนนะครับคือแบบมันคือชอบมากดนตรีมันแบบ
แนวคุณเลยป่ะ
R&B บวกกับแนวอีสานบวกแนวลูกทุ่งแบบ ได้ใจเลยฮะ
ซิงเกิลใหม่เลย
ไม่ไอเอาไปเป็นไอเดียไง
เออ อ่ะอย่างวันนี้เขาบีบยังไงบ้างการโชว์
เขาบรีฟเรายังไงบ้างบรีฟโชว์เรายังไงบ้าง
<laughs> ก
เขาอยากให้เราเดินมา feel ไหน
็ เขาให้พวกเราเดินโชว์เปิดของแบรนด์แล้วก็ ออกไปเดินคู่กันนะครับ ใช่ก็ตื่นเต้นอยู่เพราะว่า น้องที่เดินผมก็ถามอ้าวสุดท้ายต้องเดินคู่กันไหมบอกไม่ต้องเป็นแค่พวกพี่ที่เดินคู่กันแล้วไปแยกตามกันไปก็แปลกใหม่ดีผมไม่เคยเดินคู่มาก่อนด้วย
อ่า
บอกค่ะ
เขาบีฟเรายังไงบ้างคะตอนเดิน
อะไรนะครับ เขาบีบว่าให้เดินอย่างนั้นอย่างนี้แบบว่ามันจะเป็น pattern ที่เดินแล้วก็วนแล้วก็เฉียงเป็น pattern ที่ค่อนข้างซับซ้อนอยู่เหมือนกันครับเราก็ต้อง
ออกไปทางแบ็กแมน
ใช่ต้องซ้อมว่าใครจะแบบนำใครจะตามอะไรเงี้ยตอนแรกผมเป็นคนตามปุ๊บสบายละ
อ่า
ตอนนี้เขาเปลี่ยนผมมาเป็นข้างหน้า หนักใจละไปซ้อมอีกสักรอบหนึ่งดีกว่าครับ
ติดใจไหมอ่ะถ้ามีมาอีกติดต่อมาอีกจะมาไหมงานเดินแบบเนี่ย
โอ้ยยินดีครับได้มีโอกาสก็ยินดีลองติดต่อมาทางผู้จัดการเราได้นะครับติดต่อถามดูได้
อ่า ติดใจไหมคะเอาอีกไหม
ยินดีมากเลยแล้วเจอกันฮะ
แล้วเจอกัน
อ่าฝากงานนี้หน่อยครับมีวันถึงวันที่6งานแฟชั่นโชว์เผื่อมีใครแบบ
ได้ครับผมก็ฝากงานแฟชั่นโชว์แหละมีถึงวันที่6เลยใช่ไหมครับ
นี่เลย
ใช่ครับ
วันที่6
ก็เรียกได้ว่าถล่มแบรนด์ทั่วประเทศไทยเลยนะฮะมา
อ่ารวม
ครับผมก็ใครว่างแบบชอบเป็น inspire ตัวเองได้ทำงานหรืออะไรก็มาดูที่งานนี้ได้นะครับนอกงานก็มีกล้องให้ดูถูกไหมครับ ก็ดีครับมารับชมโชว์เพราะว่าแต่ละแบรนด์ก็คงเตรียมโชว์สุดพิเศษมาเหมือนกันหมดครับผม
ครับผมก็ฝากนั่นแหละคือมันสามารถมาเอาแรงบันดาลใจบ้างได้ผมเชื่อว่าสายแฟชั่นหรือว่าสายออกแบบหรือว่ามาดูเพื่อแฟชั่นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามาดูได้หมดเลยเพื่อแบบเราได้ไอเดียในการแต่งตัวหรือว่าได้ inspire ในการสร้างสรรค์ผลงานต่อไปอะครับดีมากๆครับ
เอาเข้าเรื่องเลยล่าสุดหยิ่นวันเกิดเป็นยังไงบ้างคะได้รับคำอวยพรเยอะแยะมากมาย
ได้รับดีใจเหมือนที่ผ่านมาครับแฟนๆก็ทำให้เราตลอดเนาะทั้งโปรเจกต์ทั้งทุกอย่างนะอะไรเงี้ยก็ขอบคุณเหมือนกันครับขอบคุณเหมือนทุกๆปีเลยปีนี้ก็ลง2โพสต์แหละขอบคุณเขาใช่ขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้เลยครับก็จะเป็นเริ่มต้นปีที่6ที่ มีความสุข
ปีนี้มีอะไรพิเศษต่างจากทุกๆปีไหมคะ
อะไรพิเศษนะครับ
ใช่ต่างจากทุกปีหรือว่าก็พิเศษทุกปีอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าก็พิเศษทุกปีนะเพราะว่าแฟนๆก็ทำโปรเจกต์ให้เราเยอะอยู่แล้วเราก็ไปเก็บตามจุดที่ในกรุงเทพเราทำได้ ก็ให้ได้มากที่สุดใช่แล้วก็มีงานต่ออีกอะไรเงี้ย <laughs> ก็ทำไปได้มากที่สุดพิเศษเหมือนทุกปีเลยครับ
อย่างพี่วอก็อวยพรน้องด้วยผ่านเพลงแล้วก็ข้อความ
อาเราก็มี
ยังไงยังไง
ครับก็ประมาณนั้น
ยังไง เออ
ก็มีโพสต์ อวยพรวันเกิดไปครับแต่จริงๆก็บอกไว้ หลายครั้งแล้วคือทั้งรายการทั้งอะไรก็บอกไม่มีอะไรจะบอกแล้วมั้ง
เราให้ของขวัญที่เขาอยากได้หรือยังสรุป
ได้แล้วครับ
ให้แล้วนะจ๊ะ
ครับ
จริงๆถ้าอยากให้แบบเออน้องเจออะไรปีนี้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดแบบในมุมของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้น้องได้รับอะไรแบบสิ่งดีๆในปีนี้เราน่าจะรู้ใจน้องเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อยากให้ ส่วนหนึ่งอยากให้ เป็นเหมือนเดิมด้วยอยากให้สิ่งดีๆเดิมๆในปีที่แล้วเป็นเหมือนเดิม
อา
มีทุกอย่างเหมือนเดิมแล้วก็มีความสุขเหมือนเดิมแล้วก็น่าจะไปเจอเรื่องมหัศจรรย์ใหม่ๆแล้วกันผมว่าประสบการณ์ในชีวิตอะเป็นสิ่งสำคัญมากๆเวลาเราไปเจออะมันจะอยู่กับเรา
อา
ในรูปแบบประสบการณ์อะแล้วมันก็จะอยู่กับเราไปตลอดเวลาเรานึกถึงประสบการณ์ที่ดีๆมันก็มีความสุขอยากให้เราแล้วกันเดินทางไปเจอสิ่งมหัศจรรย์ไปเรื่อยๆต่อไปครับ
แล้วอย่างหยิ่นอะปีนี้เราอยากได้พรอะไรในวันเกิดเราอยากมีอะไรที่แบบว่า
อยาก
success
เออก็ อยากให้เป็นงานแสดงซีรีส์นี้แหละครับอยากให้มัน success เป็นที่ตามเป้าที่เราต้องการหรืออะไรเงี้ยก็เดี๋ยวมารอดูผลกันดีกว่าครับว่ามันจะ success ไหม <laughs> ตอนนี้เก็บได้4แต้มเลยครับ
ตอนนี้เก็บไปได้กี่แต้ม เหลืออีก
ใช่เหลืออีกจริงๆแต้มเดียวก็สำเร็จแต่ว่าพอมันเป็นอย่างนี้มันก็แอบติดลมนะก็อยากจะได้เรื่อยๆอะไรเงี้ยก็ต้องรอดูครับ
อะอย่างนี้ถ้าสมมติว่ามันเกิด5แต้มเราต้องมีรางวัลพิเศษอะไรบ้าง
โอ้ยก็เดี๋ยวลองไปต่อรองดูให้ครับ
อ่าอาจจะได้เห็นกันเนาะ
<laughs> ครับผม
ฝากผลงาน
ฝากผลงานเราเหรอ
ครับผมก็ฝากผลงานซีรีส์
ฝากผลงานเราครับ
Jack and Joker ทำไมต้องเป็นเธอทุกทีด้วยนะครับก็นั่นแหละฮะตอนนี้ดำเนินมาถึงประมาณกลางๆเรื่องแล้วก็กำลังจะเข้าตัวแฟรนไชส์ของคำว่า
ครับ
Jack and Joker จริงๆแล้วยังไงก็ใครที่เป็นติดตามอยู่ก็รอดูครับสนุกแน่นอนส่วนใครที่ผ่านไปผ่านมาก็ลองเปิดใจดูเรื่องของพวกเราได้นะครับผมว่าเหมาะกับทุกคนทุกเพศทุกวัยสนุกแน่นอนครับ
ฝากด้วยครับ
ค่ะ
ก็ มันครบแล้วอะ
อ่ะถามขอ
ฝากด้วยนะ
คำหนึ่งคำถามอยากถามสาวชุดแดงสวยไหมคะ
สาวชุดแดง พี่อิงฟ้าเหรอ เห็นเดินแบบเมื่อกี้ เยี่ยม
โอเค